안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของสาวๆ Blackpink กัน คนนี้คนแรกเลยนะครับที่จะพูดถึงลิซ่านั่นเองนะครับมักเน่ของ Blackpink ตอนนี้ติดอันดับ หนึ่ง ใน ห้า เลยของ Most Influential People นะครับจัดอันดับโดย Hype Auditor ผู้ทรงอิทธิพลระดับโลกนะครับแบบ worldwide แบบรวบรวมมาจากทุกวงการลิซ่าอยู่ในอันดับที่ สี่ ของ Top ห้า ร่วมกันกับตัวพ่อตัวแม่ระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดในอันดับที่ หนึ่ง เทเลอร์สวิฟต์ในอันดับที่ สอง เซเลนาโกเมสในอันดับที่ สาม ลิซ่าลาลิสามโนบาลในอันดับที่ สี่ นะครับแล้วก็อันดับที่ ห้า คือเนย์มาร์จูเนียร์ปังเกินต้านอยู่ในอันดับร่วมกันกับคนดังระดับโลกลิซ่าเนี่ยเป็นตัวแทนของ k-pop ยังไม่พอนะครับนี่เนี่ยยังแสดงให้เห็นว่าลิซ่าเนี่ยกลายเป็นคนดังที่ถูกจัดอันดับไว้ในแบบของ worldwide แบบ global แล้วเพราะว่าอันนี้เนี่ยเขารวบรวมมาแบบทั่วโลกและก็ทุกวงการแฟนๆทุกคนลิลลี่แล้วก็บลิงนะครับมาร่วมแสดงความยินดีให้กับตาลิสกับการติด หนึ่ง ใน ห้า ผู้ทรงอิทธิพลระดับโลก อีกหนึ่งเรื่องที่จะอัปเดตกันเป็นอีกหนึ่งสาวใน Blackpink นะครับคู่แฝดของลิซ่าอีกคนก็คือโรเซ่นั่นเอง ตอนนี้โรเซ่ได้สร้างความปังนะครับหลังจากที่ได้โพสต์รูปภาพของกระเป๋านั่นเอง น่าจะเป็นการถ่าย ad นะครับแต่ว่าแต่ว่าโรเซ่เนี่ยโพสต์ไปแล้วเรียบร้อย กับกระเป๋า RIMOWA นะครับ Pilot Case นั่นเอง ad อย่างเป็นทางการยังไม่มาแต่โรเซ่เนี่ยทำเอาขายดิบขายดีกันไปหลายประเทศเลยนะครับดูเหมือนว่าแฟนๆจะอึ้งกับพลังของโรเซ่เพราะว่าตอนนี้โซเอาไปมากกว่า สามสิบสาม ประเทศ หลังจากที่โรเซ่เนี่ยลงรูปไป โพสต์ล่าสุดใน ไอ จี ของโรเซ่นะครับคนกดไลค์ สี่ ล้านกว่า แล้วก็มีรูปกระเป๋าเนี่ยเพียงแค่รูปเดียวไม่ได้เห็นหน้าโรเซ่ด้วย เห็นแค่ว่าโรเซ่เนี่ยกำลังใส่ชุดเก๋ๆนะครับที่ค่อนข้างจะเข้ากับกระเป๋าได้ดีเลย ถ่ายลงไว้ พลังเนี่ยก็นี่เลยนะครับแสดงให้เห็นไปแล้วหมดไป สามสิบสาม ประเทศทำแฟนๆอึ้งกันไปเลยนะครับไหนใครอยากได้กระเป๋าแบบนี้เหมือนกับโรเซ่บ้างก็คอมเมนต์กันมาได้เลยหรือว่าใครเนี่ยที่มีแล้วเป็นยังไงกันบ้างมาแบบรีวงรีวิวกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เราแวะอัปเดตเพียงเท่านี้และกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับอันยอง